ตอนที่อิ่มจะเล่าเป็นเป็นพีเป็นแบบว่า
อืม
สบายๆแล้วกันนะคะหนูก็จะพูดถึงวิธีการทำงานอะไรอย่างนี้แบบเราก็ภายในกลุ่มจะได้มีการตกลงคุยกันว่า
yeah อืม
เราอยากจะ
อืม
แสดงละครเรื่องอะไร เรื่อง sound effect อะไรอย่างเงี้ยแบบใครแบบคนไหนทำได้คนนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะมีแบบเสียงที่เราต้องสร้างเองใช่ไหมคะเราก็จะแบบว่า
อืม อืม yeah
อ่าสร้างเองจากแบบอุปกรณ์ต่างๆแบบนำแบบสมมุติว่าถ้ามีเสียงตกน้ำอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นกะละมังกับ
อืม อืม้ อืม อืม
โคอะไรอย่างเงี้ย
ห้อง
หรือถ้าเสียงฝนก็อาจจะเป็น
เมื่อกี้มันพยายามไม่
ถุงพลาสติกเสียงอะไรนะ
เออเออ
เสียงทุบไม้ก็อาจจะแบบเหมือนไปต่อยเบาะก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละ
ประมาณนั้นก็คือหนูว่า
อืม
มันดีตรงที่งานนี้ช่วยให้เราแบบมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็วิธีทำงานที่แตกต่างออกไปด้วย
อ
ใช่ค่ะ
ืม
และ ใช่รู้วิธีการทำเอฟเฟกต์เองเสียงเองอะไรอย่างนี้แล้วก็
อื ม
อ่าขั้นตอนการเลือกเรื่องนะคะเราจะเขียนบทกันเองหรือว่าเราจะเอาบทสำเร็จแล้วเรามาแบบมาเล่นทีแบบแต่หนูรู้สึกว่าด้วยเวลาที่มันบีบหรือว่าความแบบไม่ถนัดแบบกระเตื้องในเรื่องของการเขียนบทด้วยรู้สึกว่าเอ้ยเอาบทเขามาแล้วเราแบบมาลองเล่นเองดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
ซึ่งซึ่งพวกหนูก็ใช้สถานที่ในมหาลัยในการอัดเหมือนกันก็เป็นห้องอัดวิทยุเอ่อชั้นสามที่คณะนะคะ
yeah
ดีว่าโหลดไปหลายตัว
อืม
ค่ะแล้วก็ ใช้อุปกรณ์ที่นู่นอัดอะไรประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวชมงานได้เลยค่ะ